ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดห่างหายแต่เนาะเงียบแต่เนาะเนาะ อยู่ดีสำบาย
อยู่ดีสำบายอยู่ครับ
อยู่ดีสำบายบ่งวดว่าหันคือสิได้หลายเนาะ
มัน ไอ้บ่นั่นหรอกครับเพราะว่ามันลงราง
อืมจ้าคือเน้นบนเลยไปเอาลางไว้ในนิดหน่อย
ครับผม
จ้า
แล้วมันก็
อัน จ้า
ได้ตรงๆว่าถ้ามันเป็นรางมันตรง <laughs> ถึงว่า
อืมจ้าเอาอันที่ให้นี่เป็นหวยซองที่เอามาให้นี่จ้า
แม่นครับ
โอ้
เก่านั่นแหละครับ
หวยซองอันเก่าแม่นบ่งวดว่าหันเข้าตัวใดจ้า
เข้า67ครับ
โอ้ โอ้เลขเพิ่นก็ บ่หลายหางเนาะพูดถึงว่า
ครับผม
จ้าจ้า
ผมเห็นว่ามัน เข้าแล้วมันก็มาใกล้กันนะครับมัน
อืมมัน
ผิดแต้มเดียว
ค่ะมันสูสีกับเลขของเซียนเนาะ
ผม เลยว่าลองให้เพิ่นลงคามันนะครับผม
จ้าก็ถือว่า ห่างหายไปโดนเนาะสำหรับหวยซองงวดนี้ก็กลับมาแล้วเนาะ สู่เขาเด้อในงวด
มันเข้ามาเรื่อยๆแหละครับแต่ว่า
อืม
ผมบ่ได้ส่งให้เพราะว่ามันเข้า มา2 งวดมันก็หลุดจังซี่นะ
อืมจ้าก็เลยบ่ได้ส่งให้
ครับผม
อ้าวบ่เป็นหยังสัญจรงวดนี้ตามต่อเฮา
ครับผมเห็นมันเข้างวดบางใดหันมันเข้ามา2 งวด
จ้า
เนี่ย
อืมจ้าเอาโอเคค่ะตามต่อค่ะในงวดวันที่1 กันยา67หวยซองจ้า
อ้าวเพิ่นให้วิ่ง0กับ6นะครับเด้อ
วิ่งไปที่0กับ6บนล่างเนาะ
ให้ เน้นบนครับกันล่าง
เน้ นบนกันล่างจ้า
ครับผมเพราะมันเข้าบนมา2 งวดกับ2 งวดบางใดเนี่ยครับ
อืมจ้า
มันสิเข้าแบบจังซี่นะมันเข้าแล้วมันก็หลุดเข้าแล้วมันก็หลุดจังซี่นะ
จ้าจ้า อืมค่ะ
ครับ เพิ่นให้มา61
61
01
01
62
62
02ครับ
02จ้า
ครับ3 ตัวก็มี261
261
601
601
ครับผม
อืม ห่วยเลขว่าหลายหางเนาะ
ครับมี4 หางครับ2 ตัวมี4
จ้า
หางเลข3 ตัวก็2 หางครับ
อืมจ้า อืมแต่ว่าบ่แน่เด้สัญจรไป101นี่01นี่บ่แน่เด้
กะ
ลองเบิ่ง
ครับ
จ้า
มันก็บ่หลายตัวครับตัวละนั่นไปนั่นไปเนาะ
จ้าแม่นอยู่ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะก็ตามที่ให้มาเนาะ
ครับผม
จ้าอันนี้ก็เป็นหวยสูตร
เห็นเลขมันงามนะผมเลยเอาลองนั่นค่ามันนั่นเนาะลองเบิ่งเนาะ
แม่นจ้าก็บ่หลายหางดอกเน้นบนกันล่างล่างกับกันไว้นิดๆน้อยๆแต่ว่าหนักไปบนแม่นบ่
หนักบนครับ
จ้า มันก็สุยกันแต้มเดียวตัวนี่ของเซียนแหม
แม่นครับของผมมันเป็น7ของเพิ่นมันเป็น6
แม่น โอ้เลขงามจ้ะงวดนี้
แต่ว่าศูนย์ติดของเพิ่นมันเอา01ของผมมัน07มาเนี่ย
แม่นจ้ะ ค่ะที่ของเซียนก็มีวิ่ง7กับ2เนาะเน้นบนกันล่างจ้ะ
แม่นครับ
ก็มี71 25 07 59แล้วก็79แค่นั้น
แม่นครับ
แต่ว่าบัก59กับบัก79คิดว่าซื้อบ่ได้ดอกค่ะเซียนจักเป็นเลขอีหยัง มันดัง
แต่ว่ามันสิลงลางนะครับเด้อเก้าเนี่ย ไอ้เลขสูตรไหม
อืม จ้า
เลขผมอ่ะ
จ้า
เก้าเนี่ยให้ติดล่างหนักๆรถครับ
อืมถ้ามีเลขติดเก้าเนี่ยให้จัดหนักๆเลยเฉพาะล่างอย่างเดียว
แม่นครับ
อืมจ้า
เพราะว่ามันไปซ้นสูตรล่าง
จ้า อืม เอาฟังไว้เด้อพิจารณาเบิ่ง
เพราะว่างวดบางใดมันได้7กับ9
จ้า
งวดนี้มันได้9กับ0
จ้า มันสิกอดคอกันมาบ่
แต่ว่า 0น่ะมันจะขึ้นบน
อืมจ้า อืมโอเคเลขงามเป็นจังไดได้ยินชัดเจนบ่นี่คือฝนสิตกในมื้อนี้อึมครึมอึมครึม
ชัดอยู่ครับ
จ้าทางคุณตกบ่ฝนน่ะ
เอาเมื่อเช้านี่ตกอยู่ตัวครับ
อืมพายุเข้าค่ะทั้ง
ตกแห้งเติบอยู่
โอ้จ้า ขับรถระมัดระวังเด้อไปไสมาไสถนนมื่นถ้าได้ฝนตก
ครับก็เลย นั่นก็เลยแวะเข้ามาเอา พอได้มาก็เอาให้ล่ะครับก็เลยไหลไปหาน่ะได้ส่งไปให้
โอ้ จ้าอันกระจ้อมืดแล้วเนาะ
ครับผมเพียมัน
จ้า
หมานเนาะ
ค่ะแม่นอยู่เนาะเฮาก็เป็นสะพาน
มันกับว่าหลายหางหรอกครับผมก็อยากให้ได้นี่ละ
จ้าแม่นอยู่อยากให้ FC มีโชคนำกันเนาะ
แม่นครับ
ค่ะทุกอย่างแล้วก็อยู่กับดวงนั่นล่ะเรียกซื้อเบิ่งเอากันว่ามันหลายตัวเนาะ
ครับผมกับเบิ้งกับตัวใดเขาบ่นั้นเขาก็เอาหน่อยๆเอาครับตัวที่เพิ่นขีดให้มันก็มี661กับ01นะครับ
จ้า จ้าสองหางแค่นั้นล่ะหวยซอง ที่เพิ่นขีดให้นอกนั้นก็กันไว้
แม่นครับ ครับ
จ้า
ของไอ้หวยสูตรผมมันก็มี71กับ07
จ้าแม่น เดี๋ยวสิทวนให้
ครับผม
FC ฟังอีกอยู่ดอกค่ะแม่นว่าเพิ่นอันนี้นะ
ครับ แต่ว่าเก้านี่ให้เอาลงล่างซะ
จ้า จ้าเก้านี่สิไปล่างเด้อระวังเด้อ
ให้ หนักล่างนะครับเก้าเนี่ย
จ้าติดเก้าให้หนักล่าง
บนก็เอาไว้หน่อยๆค่ามันได้ทุนขึ้น
ค่ะ <laughs> ค่ะจ้าเพราะกันเนาะกันเหนียว กันมัน
เพราะว่าล็อกที่สองเนี่ยมันลงล่าง2 งวดแล้วเนี่ย
อืมจ้า
ไอ้ที่664เนี่ยมันก็ลงล่างเนาะ
จ้า
46กันเพราะว่ามันเป็นล็อกเดียวกันไหมครับ
จ้า ค่ะ จ้าเป็นล็อกไผล็อกมันวะเถาะ
ครับผม
จ้า เอาได้ยินได้ฟังแล้วก็ฟ้าวไปหาเหมือนจอมือจอเว้นแล้วตอนนี้เดาทางยากเนาะเลขสัญจร
แม่นครับบางที่ มันสู่ หัวหน้าล็อกบ่ได้เนี่ย
<laughs> อาจารย์รอเพิ่นสั่งคำสั่งคราวเดียวตอนนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ เอากะสั่นบ่รบกวนเวลาจังใดงวดนี้ให้เฮงปังๆเด้อค่ะเซียนเด้อ
ครับผมซีเขาก็ให้มันๆนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาวานาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะหวยซองให้ฟังเด้อพี่น้องเดินดีมาหลายงวดแล้วจ้ะหวยซองเลขลับเพิ่นหายไปนานเพิ่นกลับมาแล้วจ้ะ วิ่งเนาะค่ะ0กับ6เน้นบนกันล่างจับคู่มี61 01 62 02 3ตัว261และ601จ้าแต่ประเด็นให้61กับ01เด้อจ้ะ สำหรับสูตรเลขหวยของเลขลับสนามบินเดี๋ยวสิทวนให้ฟังคือกันจ้ะ อันนี้เป็น หวยสูตรของเลขลับสนามบินเด้อวิ่ง7กับ2จับคู่ไปให้ที่71 25 07 59และ79 3ตัว071และ025จ้าฟังให้จบฟังให้เข้าใจมีเลขหวยซองลับๆกับเลขลับๆสนามบินอันเลขลับๆสนามบินเป็นสูตรหวยเพิ่นแต่หวยซองนี่มันมีที่มาจ้ะ เพิ่นแตะกอนเพิ่นก็เคยให้มาก็เดินดีค่ะเพิ่นหายไปโดนแล้วก็กลับมา ก็ยังย้ำคือเก่าเด้อค่ะมีเข้ามีหลุดก็พิจารณาเบิ่งค่ะคลิปนี้เนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า